ครับแบตชุดนี้ก็จะเป็นแบตชุดนอนนานะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งประกอบครับ ลูกค้าสั่งประกอบชุดนอนนานะครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเป็นขนาด100 แอมป์ฮาวนะครับ 24 โวลต์ ภายในแบตชุดนี้ก็จะมี BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ เราก็ทำ connector เสียบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็คือ เสียบกับตู้อินเวอร์เตอร์แล้วก็ใช้งานได้เลย ชุดนี้ก็จะไปต่อกับตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์ผมทำยังไม่เสร็จ ตอนนี้ทำแบตเสร็จก่อน ชุดนี้ก็ใช้งานกับโทรทัศน์พัดลมหลอดไฟ ก็ได้ตลอดทั้งคืนนะครับ แบต100แอมป์ฮาว24 โวลต์ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตครับ ครับเดี๋ยวถ้าได้ต่อเข้ากับตู้อินเวอร์เตอร์แล้วก็ จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูครับ